สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศงานแต่งนะครับที่ ลานเทศบาลนะครับอำเภอโชคชัย วันนี้มาลงไฟหมุนนะครับ ในงานแต่ง มีไฟปิงปอง วันนี้บรรยากาศยามเย็นนะครับงาน แขกกำลังจะมานะครับ
จากวันนี้มีเธอเท่านั้นและฉันจะอยู่
ลงไฟ ประดับนะครับในเขตโคราชนะครับ สนใจเรียกใช้ได้นะครับเป็นไฟหมุนไฟพัด ฉาก งานแต่งนะครับ โซนเจ้าสาว นะครับ จะเป็นพวกไฟส่องฉากไฟส่องทางเดินนะครับก็มี
รักที่เราตามหา รักที่เราศรัทธา รักที่เราไขว่คว้ามีค่าแค่ไหนเมื่อวันที่พบว่าใครคนนั้น เหมือนว่าเคยผูกพันมานานเธอผิดเหมือนฉันหรือเปล่า
แขกกำลังเริ่มมาทยอยมานะครับจอดรถ วันนี้ลงไฟทั้งหมด4ต้นนะครับแล้วก็จะเป็นคานซุ้มประตูนะครับมีคานพัด ติดไฟซุ้มประตูทางเข้าอันนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวตอนค่ำๆจะพาไปดูบรรยากาศดูจากข้างหน้า อันนี้จะเป็นภายในงานโต๊ะ จีน แขกก็กำลังทยอยเริ่มมา ครับ ก็ถ้าในเขตโคราชนะครับก็สนใจเรียกใช้บริการได้นะครับไฟหมุนไฟประดับ ไฟพัดนะครับไฟหมุนโคราชนะครับ ราคาก็กันเองสอบถามกันได้นะครับสำหรับเบอร์โทรก็ ใต้โพสต์นะครับลงไว้ที่โพสต์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไฟส่องทางเดิน เดี๋ยวพามาดูไฟส่องทางเดินนะครับ นี้จะเป็นฉากถ่ายรูป จะเป็นไฟส่องทางเดินนะครับสำหรับ บ่าวสาวนะครับที่ชอบบรรยากาศลักษณะนี้ อย่างนี้ครับเดินขึ้นบนเวทีด้านกลาง นะครับ อันนี้ยังไม่มืดนะครับ สำหรับแสงสีจะยังมอง ไม่ค่อยชัดนะครับก็จะเป็นกลางคืนจะชัดเจนกว่านี้
ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อเธอ กัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขา ได้หรือเปล่า
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมหรือเปล่า เป็นคนเดียว
สำหรับวันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะครับเป็นวันวาเลนไทน์พอดีนะครับ14ที่14นะครับ ก็ เป็นฤกษ์สวยงามวันสวยงามเลยนะครับวันนี้ ก็ได้จัดงานแต่ง อันนี้อยู่ที่แถวอำเภอโชคชัยนะครับ เป็นลานสนามนะครับ ตรงนี้ เป็นพื้นที่แน่นนะครับตอกสลักไอตัว สมอตอกไฟ แข็งมากนะครับมันเป็นหินแบบ คล้ายๆบดอัดแบบแน่นมากเลยครับ คล้ายๆแบบเป็นยางมะตอยแหละครับเหมือน หลายชั้นอยู่ กว่าจะเสร็จเล่นเอาครับ ค่ำเลยพอดีเหมือนกัน ก็สนใจได้นะครับ สำหรับท่านใดที่จะจัดงานนะครับไม่ว่าจะเป็น งานบุญต่างๆงานบวช งานแต่งงาน พิธีต่างๆนะครับสนใจไฟประดับในงานของท่านนะครับในเขตโคราช พื้นที่ใกล้เคียงเรียกใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาชมกันรอบค่ำอีก ช่วงนี้